My New ID My New Isuzu สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมเซลปุ้ยอีซูซุนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวนะครับกับเจ้าตัว New Isuzu 2022 นะครับ ซึ่งก็เป็นการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวความน่าสนใจนะครับของรุ่นรถทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าต่างนะครับจากเดิมนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ชมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีรูปขึ้นให้นะครับ ยังไงก็ติดตามชมนะครับไป
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
ครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวนะครับกับเจ้า New Isuzu นะครับโฉม 2022 นะครับนี่รุ่นนี้เป็นตัวรุ่นพิเศษนะครับที่เป็น line up ใหม่นะครับ เป็นตัวที่ผม recommend เลยนะครับ แนะนำเลยครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ชอบความสะดวกสบายนะครับ ขับขี่ในเมืองนะครับ หรือ ไว้ใช้งานหรือต้องการให้แฟนที่เป็นบุตรสุภาพสตรีนะครับ ใช้งานด้วยรถอีซูซุนะครับเกียร์ออโต้ขับง่ายมาก เฉลยนะครับคันนี้คือเจ้าตัว New Isuzu เกียร์ออโต้เกรด LDA นะครับ ถือว่าเป็น line up ใหม่นะครับ แต่ก่อนเนี่ยถ้ารถ Isuzu นะครับในตัวยกสูง Highlander แบบนี้ครับ จะมีเกียร์ออโต้อยู่ในตัวเกรด Z ซึ่งราคาจะค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ตัวนี้ก็ราคาย่อมเยาลงมานะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 770,000 บาท 770,000 บาทได้เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ไปเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกรด LDA นะครับ เกรด LDA ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นในรุ่นของตัวยกสูงนะครับ เป็นเกรดเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมออปชันว่าออปชันมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถเกียร์ออโต้ไว้ให้ใช้ให้คุณแฟนใช้หรือว่าใช้งานเองนะครับ นี่เลยครับ แนะนำ recommend เลยฮะ สิ่งที่โฉมใหม่เปลี่ยนจากรุ่นเดิมนะครับ หลาย ๆ คลิปก็จะเห็นนะครับว่าตัวกระจังหน้าตัวนี้จะมีมิติมากนะครับ มี layer ลูกเล่นให้ ดูทันสมัยและดุดันนะครับ ถ้าเป็นตัวรุ่นเก่าเนี่ยก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมหมดเลยใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่มี layer ขึ้นมานะครับ มี layer ขึ้นมานะครับ มีลูกเล่นมี body shape มันนะครับนี่ นะครับ กระจังหน้าแบบนี้ถือว่าสวยมากนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนนะครับ นี่ ตัวชุดครอบ นะครับ ปกติจะเป็นสี ดำนะครับ ถ้าเป็นตัว All New Isuzu จะเป็นสีดำแต่ตัวนี้จะเป็น New Isuzu 2022 จะเป็นสีเทานะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะครับ ตรงนี้ก็มีความจุดเปลี่ยน และที่สำคัญนะครับ ผมชอบมากนะครับ ความรู้สึกดีมาก มีลาย Kevlar ให้ นี่ นะครับมีลาย Kevlar ให้ตรงนี้นะครับเป็นจุด ที่คนไม่ค่อยได้สังเกตนะครับแต่จริงๆมันเป็นลาย Kevlar นะครับมาให้จากโรงงานนะครับถ้าเป็นตัวก่อนก็จะเป็นกระจังหน้ามีสีดำสีดำธรรมดาฮะแต่ตัวนี้ตัวโฉม 2022 เนี่ย มี Kevlar ตัวนี้ให้ก็ถือว่า ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ใช่การเปลี่ยนกระจังหน้าอย่างเดียวเปลี่ยน body กระจังหน้าเลยนะครับ เดิมคือเป็นโครเมียม นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูรูปเก่าคือเป็นโครเมียมแต่อันใหม่คือมี layer มากขึ้น นะครับเหมือนเป็นกระจังหน้า1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น นะครับเขี้ยวสั้นลงนะครับเขี้ยวสั้นลง อันเดิมเขี้ยวจะ ยาวๆนิดหนึ่ง นะครับดูสเปคล้อบ้างสเปคล้อตัวนี้จะให้มาเป็นยาง Bridgestone Dueler นะครับ255 65 R17 นะครับตัวนี้จะได้เป็น Max 17 นะครับเกรด LDA คือเกรดเริ่มต้นนะครับ นี่ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาทัวร์รถ ตัวนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกันนะครับสีดำสี เทาดำแล้วก็ไฟครอบสีแดงนะครับ ดูไกลๆก็ มันดูมีมิติมีดูมี layer แล้วทำให้รู้สึกว่ารถมันทับแล้วมันใหญ่ขึ้น นะครับ ในเกรดเกียร์ออโต้ไม่ธรรมดานะครับออปชั่นไม่ธรรมดาถึงเป็นเกรด LDA ก็ยังมีกล้อง built-in มาให้ นะครับข้อดีของตัวนี้คืออะไรเวลาเราถอยหลังครับ เราก็จะเห็นอุปสรรคด้านหลังนะครับรถเราไปยกรถยกสูง นะครับการมีอุปกรณ์ช่วยนะครับ ทำให้เราใช้งานปลอดภัยมากขึ้นครับ ถือว่าเป็นจุดเด่น นะครับในเกรด LDA เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านใน อันนี้เพิ่งล้างมาใหม่ๆเลยครับรถเพิ่งลงเพิ่งล้างเตรียมโชว์นะครับนี่ จุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งนะครับถึงตัวนี้ นะครับในเกรด LDA จะไม่ใช่เป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังจะเริ่มตั้งแต่ตัวเกรด Z ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้ก็ให้มาเป็นผ้ากำมะหยี่แบบพรีเมียมเลยนะครับพร้อมลายใหม่นะครับจะโดดเด่นกว่าตัวรุ่นเก่ารุ่นเก่าจะเป็นอีกลายหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็น ผ้ากำมะหยี่ นะครับ ฟังก์ชันพวงมาลัยเหมือนกันครับเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่แต่สิ่งที่มันทำให้ผมว้าวก็คือตัวชุดเกียร์ออโต้ชุดนี้นะครับนี่ ไม่ต้องซื้อรถตัวแพงนะครับตัวเริ่มต้นก็ขับสบายๆสนุกสไตล์เกียร์ออโต้ได้ตรงนี้ยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้ ข้อดีของเกียร์ออโต้เยอะแยะนะครับไม่ว่าเรื่องของจะเป็นเรื่องของระบบความปลอดภัยที่มาช่วยนะครับ เวลาเราขึ้นเนินลงเนิน Hill Traction Control นะครับ หรือ TCS นะครับมีระบบ TCS มาก่อนระบบ TCS เนี่ยต้องซื้อในตัวท็อปเท่านั้นแต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ขึ้นมาระบบ TCS มีให้นะครับ ESC TCS มีให้มาพร้อมระบบเกียร์ออโต้เลยเพิ่มความปลอดภัยมากแล้วตัว 1.9 เนี่ยบอกตรงแรงม้าเพียงพอแล้ว นะครับเพียงพอต่อการใช้งานนี่แล้วก็แคปเปิดกว้าง นะครับเปิดกว้างห้องโดยสารกว้าง จุดเด่นจุดขายของอีซูซุครับจนห้องโดยสารกว้างขับขี่สบาย นะครับ แล้วก็ นี่ภายในก็ออกแบบในโทนสีดำอุปกรณ์ นะครับอำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟังก์ชันในการเชื่อมต่อก็ดีหรือการใช้งานก็ถือว่าครบถ้วนครบเครื่องนะ ผมมองว่าครบเครื่อง ครับ นี่ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ 7 นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งระบบ Android และ iOS นะครับ เชื่อมต่อนะครับ แล้วก็เปิดเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ อย่างที่ผมบอกไปถ้าเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังเห็นไหมฮะ นี่เราเป็นรถยกสูง เกียร์ที่ built-in มาจากโรงงานให้ความคมชัดและความปลอดภัย และมี lane guide ให้ด้วย นะครับ ปกติถ้าเราจะซื้อในเกียร์ออโต้เนี่ยเราต้องซื้อในตัวแพง แต่นี่ก็เป็นตัวเริ่มต้นที่ราคาย่อมเยาแล้วก็คุ้มค่าก็เป็น New Isuzu สมแล้วครับที่เป็น New Isuzu นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีเกียร์ออโต้มารุ่นในรุ่นตัวเริ่มต้นก็ไม่น่าสนใจนะครับ เพราะลูกค้าก็มองว่าเกียร์ออโต้มันราคาแพงนะครับ ต้องจ่ายแพงเพิ่มขึ้นถึงจะดับเกียร์ออโต้แต่วันนี้ความคิดแบบนั้นเปลี่ยนไปแล้วครับ เราใช้เงินนะครับ ราคารถของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ 770,000 บาท ได้สเปคเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ นี่รูปลักษณ์ก็สวยงามนะครับ ไม่แพ้ นะครับ ไม่แพ้เกรด Z ไม่แพ้เกรด Z Prestige นะครับ แต่จะต่างเรื่องของออปชันก็ไปเลือกเอานะครับ ยอมจ่ายเพิ่มได้ออปชันเพิ่ม แต่ว่าผมว่าออปชันที่ให้มาก็ถือว่าจัดเต็มใช้งานได้ นะครับ ใช้งานได้หรือถ้าไม่ชอบแม็กลายนี้อยากจะใส่ TE Maxwell Maxing โหลดอีกหน่อยนึงก็ยินดีรับทำให้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไปใช้งาน หรือต้องการออกรถแล้วให้มันคุ้มค่าแฟนก็ใช้ได้ คุณพ่อคุณแม่สูงอายุก็ใช้ได้ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับเจ้าตัว New Isuzu 2022 นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเซลปุ้ย Isuzu คงต้องลาเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับชมและพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า อยากให้ผมมารีวิวรุ่นไหนคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ผมจะทยอยอัพคลิปเรื่อยๆนะครับอัพคลิปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็รถเพิ่งลงจาก เทรลเลอร์แล้วก็ล้างมาเลยนะครับ เดี๋ยวรอขึ้นโชว์รูมเดี๋ยว นำโชว์นะครับ ตัวนี้เป็นรถ test drive ด้วยนะครับ ลูกค้าอยากลอง test drive นะครับ มา test drive ได้ที่โชว์รูม สำหรับคลิปวิดีโอนี้คงต้องขอบคุณแล้วก็ลาเพียงนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปแล้วครับ สวัสดีครับ